สวัสดีครับพี่น้องพบกับช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน Official ครับ นี่พี่น้อง งานฟรีฝนตกอย่างนี้เราน่าจะถ่ายได้อยู่มั้ง
ได้
เดี๋ยวมันก็หยุดอยู่หรอกไม่เป็นไรหรอกฝนมันตกมันไม่เป็นไร นี่พี่น้อง ผมกับบ่ได้ไปใส่หรอกพี่น้องเฝ้าอยู่นี่แหละเพราะว่าห่วงทีมงานเนาะครับทีมงานเนาะกับ
วันนี้ยังไงก็เล่น
แมนพอยุทธว่ายังไงก็เล่นนะครับพี่น้อง
เต็มที่ครับ
สู่เต็มที่เบิ้งทีมฮอลลดสู่เต็มที่ครับ แต่ผมกะสู้เพื่อนนะพี่น้องคลิปเสี่ยงตายผมก็ต้องสู้
คุยกับเจ้าภาพเมื่อกี้คุยเรื่องเต้นเลย
นะเนาะคุยเรียบร้อยแล้วพอเนาะ
เอา เดี๋ยวเรา ยางไม้จังบอกไว้คนนึงแล้วเต้นนะตรงนี้ก็คือเล่นเลย
ครับ ครับ
เล่นละการเต้นเล่นเลย
ครับแมน
อุ้ยถ่ายอยู่เหรอ
สวัสดีครับครูครูอิน
เนี่ย เห็นไหมโน่เขาลำบากเอามาให้เลยนะ
ครูอินน่ารักจังเลย
นี่คนนี้เป็นไงล่ะ เอามาให้จริงนะเนี่ย
คุณครูใหม่จริงเหรอครับ
นี่เห็นไหม
น้ำตาไหลอาบแก้ม
มารับนี่แม่เว้ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ยเนาะ
ไหลลง
กินแล้วงั้นโยนเลยคุณครูโยนเลย
ไหลลงมาหอดเขียววัง โอ้ย คุณครูใหม่น่ารักจังเลย
อย่าลืมโรงเรียนหนองแก้วนะ
ฮัลโหลผู้ดูแลพยาบาลครับ ถอดเครื่องหายใจได้เลยครับ
อย่าลืมโรงเรียนหนองแก้วนะ
อะไรนะครับ
โรงเรียนหนองแก้ว
โอ้ย
แต่ไปหาเครื่องปรุงให้แป๊บนึง
ไม่เป็นไรครับ
เป็นค่ะเดี๋ยวหาให้นะ
พี่น้องครับ หลังจากที่ผมลงไปแล้ว คลิปแรก FC คอมเมนต์เยอะมาก บอกว่าขอชื่นชมผอบอกเงี้ย คุณครูผอสุดยอดเลยท่านผอแบบว่า ดูดิ อันนี้คือส่วนหนึ่งนะครับเนี่ยผมต้องทำเนี่ย EP 2อ่ะ คือแบบ โอ้โห EP แรกไม่พอ เมื่อกี้ลูกผอแค่สองสามท่านตอนนี้มาเต็มเลยอุ้ยตายแล้วอยากเรียนจังเลย นี่ครับพี่น้อง โอ้ยกดพวกม่วงบักแตงครูเอ็นมีคนเขาคอมเมนต์ว่า
ว่าอะไรอ่ะ
จริงเหรอเขาบอกว่าสถานะโสดจริงเหรอ
ค่ะ
ใช่เจบอกว่า
เอาอีกแล้ว
เกิน
โสดเกินอ่ะแบบ
แล้วครูใหม่อ่ะ โสดวันเดียวใช่ไหม
ลูกสองค่ะ
เฮ้ยอย่าพูดอย่างนี้ก็ตายสิ จบเลย FC F อะไรหายหมดเลยแล้วครูยาดาล่ะ พี่น้องที่ผมมาไทยคือผมขออนุญาตคุณแม่ผอเรียบร้อยแล้วนะครับจริงๆดูหน้าแม่ผอนี่ชื่นชมแบบคือแบบเหมือนต้อนรับอย่างดีแบบว่ามึงมาถ่ายอะไรวะเนี่ย
เตะเขาไล่
ครูใหม่ครูช่างมีน้ำใจจริงคุณเอามาให้จริงเหรอนะครับเนี่ย
กำลังหาน้ำส้มแป๊บนึงนะคะ
โอ้โหสุดยอดเลยหนองแก้วเลิศเลยโอ้โหมาจริงเหรอขอบคุณที่ซื้อมาให้ผมนะครับ ขอบคุณนะครับสำหรับก๋วยเตี๋ยวถ้วยนี้ ซื้อไหมครับ
ของวัดของวัด
ของวัดฮะ
แล้วแต่ของ
ไอ้ที่พูดที่เรานั่งคุยกันหลังไมค์ว่าครูใหม่กินข้าววัดทุกวันคือเรื่องจริงเหรอ
เรารู้สึกท่านเนาะเออทานข้าวกับท่านทานข้าววัด
มี FC เขาบอกขอเป็น FC ได้ไหม
ได้ค่ะคุณอินเชิญเลยค่ะ
ขอเป็น FC ได้ไหม
ค่ะ FC โรงเรียนวัดหนองแก้ว
ใช่มาติดตามได้
มาโรงเรียนวัดหนองแก้ว
ไม่คุยกับครูใหม่แล้วครับ
ค่ะ
เพราะว่าไม่โสดแล้ว
อุ้ยไม่เกี่ยวหรอกคุยได้หมดเนาะ
เราเล่นครูใหม่เป็นคนที่น่ารักมาก
เออพูดพี่เก๋พูดแล้วไม่เป็นไรค่ะคุย
เป็นคนดีมาก
หนูจะเอาน้ำนี่อยู่นะ
นี่
คนหนีแล้วอ่ะ
อ้าวไปไหนหมดแล้วครับคุณครู ส่วนครูกวางเขาก็อยู่มุมของเขาเหมือนเดิมครับ ไปหาไม่สบายไม่สบายนี่ครับพี่น้อง
กินไหมคะโกโก้เดี๋ยวเสียสละ
โกโก้คือซื้อใช่ไหมครับ
พอเลี้ยงหนูไปไป
โอ้ย
พอทันยัง
ผมเกรงใจพอแล้วครับ
พอล่ะ
ไม่พี่เมื่อกี้พี่กินได้ชาไทยไหม
โอ้พอกันดีดี
โรงเรียนวัดหนองแก้วค่ะ
ผมเกรงใจขออีกแก้วได้ไหม
โรงเรียนวัดหนองแก้วค่ะ
โอ้สุดยอด
โรงเรียนวัดหนองแก้วนะคะ
ผมรับปากว่าผมถ้าผมนะผมจะช่วยจริง ๆ นะ เพราะว่ามีเพจใช่ไหม
สัญญา
อันไหนขอเอามาหน่อยเผื่อ FC เราเอาจริงๆ
เปิด
ผมคนแรกถ้าผมเฮงผมถ้าเบาตุ้ยเฮงนะ ผมจะคนแรกจะช่วย
เบาตุ้ยเฮงถูกไหม
ผมไม่ค่อยซื้อนะไม่ซื้อเลย
เนี่ยค่ะ
เอามาเอาเพจโรงเรียนมา พี่น้องครับ ถ้าใครอยากทักคุยกับครูใหม่ครูอ่ะอินครูอะไรทักพอนะครับพี่น้อง
ทักมาทำบุญกับเด็กๆน้องๆของเรา
คนติดตามเท่าไหร่
500 กว่า
500กว่า
น่าสงสารไหม
มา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 นี่มามานี่มา
น่าสงสาร
ถ้าออกช่องอ่ะบอกตุ้ยรับรองคนดูเป็นติดตามเป็นพันแน่
น่าสงสารจังเลย
อย่าให้เสียชื่อนะครับอ่ะให้ครูอินพูดนะ
บ่าวตุ้ยรับรองค่ะคุณพูด
อ่ะผม confirm อ่ะติดตามหน่อยนะติดตามหน่อย
นี่ค่ะฝากติดตามนะคะ เพจโรงเรียนวัดหนองแก้วจังหวัดปราจีนบุรี
เดี๋ยวแป๊บ อ่ะ
เนี่ยค่ะเพจโรงเรียนวัดหนองแก้วนะคะ จังหวัดปราจีนบุรีค่ะ ฝากติดตามด้วยนะคะ นี่ก็จะเป็นหน้าเพจของเรา
โอ้มีเรามีแชร์เรื่องไหน
ใช่ ค่ะ นี่มีแชร์
อ๋อแชร์ของบอสโจเหรอ
ใช่ค่ะเพราะวันนี้มีงานนะคะมากันนะคะ เยอะๆ อันนี้ก็จะเป็นงานโรงเรียนของเรานะคะ มาติดตามเพจโรงเรียนเราได้นะคะ ก็จะมีกิจกรรมต่างๆ เยอะแยะมากมายเลยค่ะ
หน้าใสเนาะไม่เพจนี่หน้าใสจริงเนาะเพจ
มันน่าใสใช่ไหมคะ
เราอะ
มาติดตามได้ค่ะ
อ่ะคนติดตามเท่าไหร่ตอนนี้ทำไมคนติดตามน้อยจังเลย
นั่นน่ะสิเท่าไหร่เองค่ะ
เปิดนานหรือยังครับเนี่ย
นานแล้วค่ะ
เด็ก96 ปีแล้วค่ะ
ใช่ค่ะ เป็นโรงเรียนขนาด
ไม่เปิดเพจของเราอะ
เนี่ยผู้ติดตาม 500
โอ้ยเอาพี่น้องครับ FC สาวน้อยเพื่อนแพง FC ช่องเบ่าวตุ้ยเด้ออย่าให้เสียชื่ออะถ้าถึง 1,000 คนอ่ะเบ่าวตุ้ยขอวิ่งรอบเวทีให้
เฮ้ย
ประมาณสัก 9 รอบนะ จะถ่ายจะทำคลิปเลยวิ่งให้ 9 รอบ ถ้าคนติดตามเพจถึง 1,000 คนนะ
ถ้า2,000 คนก็100 รอบ
อะไรพูดอะไรอะไรผู้ใหม่พูดอะไร
ถ้า2,000ก็
ถ้า2,000 คนนะคะเดี๋ยวบ่าวตุ้ยวิ่ง200 รอบค่ะ
พูดแบบภาษาชาวบ้านนะ ไปดูเวทีก่อน โอ้โห
เห็นไหมคุยกันจนรู้จักชื่อแล้วว่า
นั่นสิเห็นไหม
รู้จักสิครับ
เดี๋ยวเย็นนี้เลี้ยงน้ำอีกหนูเลี้ยงน้ำ
เสียอย่างเดียวครับครูใหม่ว่าผมแรงมากเลยไม่ตรงปกเพราะว่าผม
เขาบอกว่าตัวจริงดูดีกว่า
อย่า
ตัวจริงดูดีกว่าไม่เชื่อ
อย่า
ข้าพเจ้า
ถามได้
ข้าพเจ้า
จริงๆไม่ได้โม้
ครูอินถามตรงๆครูอินจบคณะอะไรมาตรงๆเลยโดยตรงเลยครุศาสตร์โดยตรงเลยนะ
ครุศาสตร์ค่ะใช่เอกประถมศึกษา
กี่ปีแล้วครับเนี่ยจบมาเนี่ย
จบมาประมาณ4 ปี 5 ปีได้แล้วเพราะว่าเรียนจบก็ได้บรรจุเลย
ก็ ยังไม่ถึงหลักสามใช่ไหม
ยังค่ะ
20ต้นๆ
ใช่21 <laughs> เชื่อไหม อายุ21ได้ไหมล่ะ
สมัยนะจบจากที่ไหนครับเรี
ไม่ได้
ไม่ได้
ยนที่ไหนมาครับ
ค่ะ
เรียนที่ไหนมา
ราชภัฏพระนครบางเขน
โอ้บางเขนเหรอ
ใช่ค่ะ
แล้วจริงๆเราเป็นคนปาจีน
เป็นคนมาจีน
ถ่ายปุ๊บเลยปลาคนจะไม่ได้ทานเลย
แต่ไปเรียนที่โน่น
ใช่ค่ะ
ตอนสมัยเรียนนั้นเป็นดาวไหม
ไม่ <laughs> ไม่ได้เป็นดาวเป็นคนปกติ
โอ้ยดู ดาวซินโดรม
เป็นดาวไหม
ดาวซินโดรมเปล่า
ไม่เป็นแบบเป็นตัวตึงเป็นอะไรเป็นแบบของโรงเรียนได้ถือ
ไม่ใช่ ไม่ไม่เป็นคนแบบไม่ค่อยพูดเยอะนอกมาอยู่กับพี่ใหม่เนี่ยแหละเลยได้พูดเยอะขึ้น
ป้ายได้ถืออะไรของคณะไหม ครูใหม่จริงเหรอครับครูใหม่ทำไมเป็นคนเยี่ยงนี้
เนี่ยมาอยู่กับคนเนี่ยก็เลยแบบพูดเยอะขึ้นปกติเป็นคนไม่ค่อยพูด
วันนี้เขาเป็นดาวนะ
ไม่ผมเชื่อครูอินเพราะอะไรผมดูสายตาแม่ผอบอกใช่เออใช่ใช่แม่ผอบอกใช่ใช่จริง
ใช่ปกติแบบถ้าไม่สนิทจะไม่ค่อยคุยด้วยอันเนี้ยเขาก็เลยพาพูดเก่ง
ขออีกรอบหนึ่งนะขออีกรอบหนึ่ง
ได้
ตอนนี้คนติดตาม563 คนนะถ้าถึง
อ่ะเดี๋ยว
1,000 คนก่อนที่ผมเล่นเนี่ยก่อนผมจะออกจากกับบ้านหนองแก้วเนี่ย ผมจะทำคลิปอะไรก็ได้อ่ะโอ้เอา
อ่ะ เนี่ยผู้ติดตามมี563คนตอนนี้
ผม ผมคนแรกถ้าผมเฮงๆปังๆผมจะช่วยผมจะร่วมทำบุญเลยนะ
นี่ค่ะ
จริงๆอ่ะผมไม่เอ่ยแต่บอกถ้าผมทักหานะ
จะเป็นหน้าเพจโรงเรียนของเรา
ผมภาวนาผมจะช่วยเพราะว่าเหมือนแบบ
นี่
เนาะ
มันก็จะมีกิจกรรมเยอะแยะ
โอ้กิจกรรมเยอะแยะเนาะ
ใช
น่าสงสารนักเรียนเนาะ
่
มันเลยน่าสงสารอ่ะ
พี่น้องสวยจริงนะสวยจริง สวยจริงสวยจริง
นี่ค่ะเพจโรงเรียนเราไปติดตามกันเยอะๆค่ะ
ตอนแรกผมว่าจะทำคลิป ปกติช่องหมอตุ้ยไม่ค่อยมีสาระทำช่องเสี่ยงตายช่องเสี่ยงตายคลิปเสี่ยงตาย
ทำช่องเสียงตาย
คลิปเสี่ยงตายคลิปเสี่ยงตายแต่เพื่อนผมมาเจอแบบนี้แล้วเหมือนแบบ อันนี้สาระแล้วนะเนี่ย
อ๋อยังไม่สาระแล้ว
อยากทำบุญช่วยจริงๆนะ
โอเคค่ะมาติดตามกันเยอะค่ะ
ฮัลโหล ซื้อปลาทูมา ให้เมียผมกินเลยตอนนี้อัดเข้าไปให้ตายเลยตอนเนี้ย ถ้าตอนเย็นนี้ไม่เจอผมแสดงว่าผม เรียบร้อยแล้วนะ
อ๋อเรียบร้อยแล้วใช่ไหมโอเค
โอ้ยพี่น้องเรางามดีเอฟเนี่ยไปดูคอมเมนต์นี่อ่ะจริงนะเนี่ย เดี๋ยวนะผมเพิ่งลงไปเมื่อกี้จากไลฟ์จากเนี่ยเห็นไหมขึ้นหน้าปกเห็นไหมขึ้นให้แล้วเนี่ย
ไหนคอมเมนต์อะไรคะ โอ้หน้าปกที่แบบแต่งสวยแล้ว
เนี่ยเดี๋ยวแป๊บนึงนะ เนี่ยดูนะ
ไหนขอดูคอมเมนต์
แป๊บนึง อ่ะ เลื่อนดูอ่ะ
อ่านก่อน ข้ามนี้ต้องเตรียมของงบไปเยี่ยมเบาดูที่โรงพอแล้วก็
ดูอ่ะดูตัวเองอ่ะ
เป็นกำลังใจให้บ่าวตุ้ย จงปังตลอดไป
อ๋อคอมเมนต์เหรอคอมเมนต์เหรอ
อาจารย์โรงเรียนหนองแก้วสวยอีหลีจ้าจาก
ลงแล้ว
น่าเห็นไหมน่ะเห็นไหมเห็นไหมมี
คนโคกสว่าง
อ้าวเขาสว่างเหรอ
FC แล้วบอกแล้ว
นี่จะเขาบอกว่าอาจารย์โรงเรียนหนองแก้วสวยอีหลีจ้าจากโคกสว่าง
โคกสว่างอยู่ไกลไหม โคกสว่างมีด้วยเหรอ
เขาสว่างไหน
แสดงว่าคนแถวนี้แน่นอน
ระวังให้ดีบ่าวตุ้ยแม่ดีมาเสร็จแล้วเนี่ยเลย
อีหลี
รักทุกคนในวงสุดยอดบ่าวตุ้ยทำดี
ลงไปแล้วเรียบร้อย 30 นาทีที่แล้ว
นี่มีแต่คนน่ารัก
จ้า ลงแล้ว ใช่
เดี๋ยวก็มีอีกเขาดูเลย
นี่
แต่ถามว่าผมอยากให้เปิดไม่ต้องเปิดพี่น้องถ้าใครอยากคุยกับครูอินเนี่ยทักมาทางเพจเลยเพจของโรงเรียนเลยเพราะว่ามัน
ใช่ทักมาทำบุญกันได้ค่ะ
ทำบุญด้วย สวยจริง
มาแบบว่าเด็กโรงเรียนเราเป็นโรงเรียนขนาดเล็กก็คือ มาบริจาคของได้เด็กมีแค่65คน
หาน้ำไม่อ๋อเจอแล้ว
ถ้ารวมเด็กศูนย์ด้วยก็
แล้วทำไมกูใหม่เดินวนหาดู
เด็กศูนย์ด้วยประมาณก็
21
ประมาณเกือบ100 ประมาณนั้น
สวยเนาะ จิตใจสวย
เอ้ยยิ่งไกลยิ่งสวยเราอ่ะ
สวยจริง
พอนะ
สวยจริง
ที่จริงอ่ะเรตติ้งกำลังมานะเราอ่ะ ก็โอเคไม่เป็นไรหรอก
ไม่เป็นไรก็เราบริสุทธิ์ใจอ่ะ
ใช
เนาะ
เขาชอบเราก็ชอบ
่
น่ารักใช่
ที่ชอบที่เรา
จริงจริงจริงเราชอบจริง
ใช่ไหม
ใช่จริงจริง
ชอบไหมเหรอ
เราชอบแต่เมื่อกี้เรานึกว่าคุณครูไปซื้อก๋วยเตี๋ยวมาจริงที่ไหนได้ของวัดจริงๆลงทานแล้วน้ำคือน้ำแม่ผ
ชอบ
ชอบตรงนี้เลยใช่ไหม
อจ้ะ
น้ำก็
น้ำก็น้ำแม่ผอจ้ะ
พอซื้อมาฝากก็เลย
เลือดเลือด ไม่น่าล่ะ เพื่อนๆคุณครูเงินไม่พอแต่เรามีเงินส่งกลับบ้านเพียบเลยเดือนละเป็นแสนเชื่อแล้วล่ะ
สาหัส
สาเหตุเพราะว่านี่นะมาจากเพราะว่าประหยัดเนาะ
ค่ะ โรงเรียนวัดหนองแก้ว
จริงใจมากเลยดูดิแต่ละคน
กินหนมไหมมีหนมไหมนะ
อ่ะครับพี่น้องคลิปนี้ฝากไว้สำหรับคลิปหน้าจะพอไหม EP 2พอแล้วนะพี่น้องผมไม่อยาก
พอแล้ว
หรือว่าจะให้ผมทำ EP 3ยังไงก็ไปติดตามเพจโรงเรียนวัดหนองแก้วนะพี่น้องตอนนี้500กว่าถ้าถึงก่อน6 โมงเย็นถ้าทุกท่านไปกดติดตามถ้าถึง 1,000 คนแอดมินบ่าวตุ้ยจะมาทำคลิปอะไรกับครูอินให้ดู
โมงเย็นเลยเหรอ
ให้ครูอินใส่ชุดเพชรก็ได้นะพี่น้อง ใส่ชุดนะ
ไป ถ้างั้นล่ะคนนี้ด้วยนะ
ไม่ได้
ร่วมไหม มีชุดให้ใส่
ไม่
ชุดแดนเซอร์
เดี๋ยวก็เต้นไม่หยุดอีกไม่เอาอ่ะ
ไม่รู้ว่าถ้า
เนี่ยความใฝ่ฝันเขาเลยนะ
1,000 คนเดี๋ยวใส่ขนก็ได้ส่วนตรงหัวก็ได้เนาะ
ใส่ทำไม
ก็ใส่สวมใส่ถ่ายคลิปเฉยๆใส่แค่ขนตรงหัวนะ
ถ่ายคลิป
1,000 คนไง เอา อย่าเล่นกับสาวน้อยอย่าเล่นกับอุ๋งอิงอย่าเล่นกับผมนะจริงๆคนติดตามแป๊บเดียวคอยดูดิ
จริง
เพจ โรงเรียนวัดหนองแก้วตอนนี้ 500กว่าอะ
จังหวัดปราจีนบุรีใช่ค่ะ
ถ้าผมลงคลิปนี้นะพี่น้องถ้าถึง 1,000 คนคอยดูเดี๋ยวเจอกันครู ใหม่ ครูอินครูจอยแม่ผอแล้วก็
ไม่เป็นไรเป็นแม่ไว้ก่อน
ครูกวาง
อ้าวมาแล้ว
ภาษาอังกฤษคืออะไรกวางเนี่ย
เดียว
กวางเดีย
เดียแล้วภาษาใจอะ
นี่มีใครเดินมาตามไม่รู้อ่ะ
อีมีโนโต้เลยอ่ะ
พ่อผมไม่ได้ทำอะไรมันเป็นงาน
อ๋อ นึกว่าตัดนึกว่าภรรยา
มันเป็นงานมันเป็นงาน ก็บอกว่าภรรยาป่วยอยู่ บอกว่าภรรยาป่วยอยู่อาการหนักด้วยห้องไอซียู แต่ก็สวยจริงนะแม่ผอ.ยอมรับจริงคัดสรรมาจริงเอาไปนอนครับบ๊ายบายเจอกันนะเจอกันใครๆอยากมาเจอครูอินครูใหม่ครูจอยแม่ผอ.มาเลยครับโรงเรียนวัดหนองแก้ววันนี้ครับเย็นนี้เจอกันแน่นอนครับ
ใช่
ตี 3ขั้นต่ำไหลไปเรื่อยๆยาวๆครับพี่น้อง
ตี 3ขั้นต่ำ
ก็คือ มันอาจจะไม่สว่างไงแต่ตี 3ไหลไปเรื่อยๆไง ถ้าคนยังอยู่ไง
แล้วตอนเช้ามา ครูสอนต่อ
สอนต่ออีกเหรอ
ใช่ค่ะไม่ได้หยุดวัน
เอาไม่ได้หยุดเหรอครับเนี่ย
หยุดวันเดียว
ปาดหน้าที่มาก่อน แต่สวยนะ จิตใจดีครูอินสวยมากเลย ผมโสดนะพ่อ โสดจริงๆนะ
ทำไมยังโสดอยู่ถ้าสวยอ่ะ ทำไมยังโสดอยู่ถ้ายังสวยจริง
อืม อืมน่ะ ไปครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย